สวัสดีครับดีเจพายุ Channel ครับ บรรยากาศวันฝนตกปล่อยๆนะครับผมนะฮะที่ หนองกรดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่ วัดทับชุมพลนะครับผมนะกับบรรยากาศวันนี้ครับวันฝนตก มาดูการแข่งขันฟุตบอล เดินสายนะครับผม วันนี้เป็นวันที่2ของการแข่งขันนะครับผมพาทุกคนเดินชมบรรยากาศในวันนี้นะฮะ ถ่ายบรรยากาศหน่อยครับวันนี้ เมื่อวานนี้อากาศดี ไม่ได้มาถ่าย <laughs> มาถ่ายวันนี้อากาศดีมากๆ <laughs> ตรงนั้นเปิดแล้วใช่ไหมน่ะโรงทานเปิดแล้วใช่ไหม วันนี้ที่ วัดทับชุมพลนะครับมี ทอดกฐิน สามัคคีนะครับประจำปี 2568 นะครับผมพาทุกคนเดินชม บรรยากาศในวัดก่อนที่จะไปต่อกันด้วย การแข่งขัน ฟุตซอลนะครับผม ตรงนู้นนะฮะตรงนู้นเป็นสนามฟุตซอลนะครับผม ให้ดูสนามฟุตซอลแป๊บนึง ตอนนี้ผมก็เดินมาจากสนามฟุตซอลเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะครับร้านค้าที่มาเปิดจำหน่ายขายสินค้าให้กับนักฟุตบอลนะครับผม แต่ว่าในช่วงเช้านะฮะวันนี้ก็คู่แรก จะทำการแข่งขันกันในช่วงประมาณสักเวลา 9:30 นนะครับผมนะระหว่างนี้ก็พอดีที่วัดทับชุมพลครับเขามีงาน เป็น งาน ทอดกฐินนะครับ นะพอดีก็เลย ได้ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมนะฮะในวันงานวันนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนะฮะผ่านทาง ดีเจพายุ Channel ครับผม สภาพอากาศวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีฝนตกลงมาประมาณ 2-3 ครั้ง ก็ตกหยุดๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้นี่ ฝนลงตั้งแต่เช้าเลยครับผม ฝนลงแต่เช้าฮะตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ทางวัดเขาจัดให้มีโรงทานนะครับผมนะเป็นโรงทานมหากุศลนะครับผมนะก็จะมีไอศครีมมี แจกไข่มีแจกมาม่า ชาเขียวลูกชิ้นต้มนะครับขนมปังสตรอเบอรี่นี่ปั่นนมสดนี่ครับผมนะตอนนี้โรงทานก็ เริ่มที่จะรู้สึกว่าน่าจะเริ่มจะแจกแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะ น่าจะแจกน่าจะเริ่มแจกแล้วครับผมนะตอนนี้นะ เนี่ยถึงแม้ว่าบรรยากาศวันนี้ครับจะ ฟ้าฝนลงมาเนี่ยแบบนี้ <laughs> เลยฮะเปียก เป็นเต็นท์ที่ไว้สำหรับให้เจ้าภาพโรงทาน
สำหรับวันนี้ก็
ให้เจ้าภาพโรงทานมา
เป็นวันทอดกฐิน
แจกทานนะครับเป็น
ของวัดทับจุมพลเรานะครับ
สร้างทานบารมีนะครับ
เป็น
เนี่ย
บรรยากาศดีเลยนะครับ
ตรงนี้เป็น
ชุ่มฉ่ำ
ขนมปังมีกุ้ยช่ายนะฮะมีเฉาก๊วยชากังลาวมีข้าวเหนียวมีลาบหมูฮะตอนนี้
นะ เย็นนะครับ วันนี้นะครับ เอาสำหรับโรงทานนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเปิดให้
ท่านที่จะ
ก็คงจะเปิดแจกโรงทานมหากุศลกันนะครับผมนะวันนี้
ร่วม ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับก็ท่านเอา
นี่ครับผมนะฮะตรงนี้เป็นเฉาก๊วยชากังลาวนะครับผมนะ
ของที่ท่านมาออกโรงทานนะครับมาถวายพระได้นะครับ
มีมาแจกเฉาก๊วยชากังลาวแล้วก็มี
เดี๋ยวจะยืนถวายพระ
ข้าวเหนียวมีลาบหมูแล้วก็ฝั่งโน้นก็มีนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวฝั่งโน้นจะพาเดินเข้าไปดูฝั่งโน้นกันแต่ว่าตอนนี้ฝนค่อนข้างที่จะดูครับฝนตกมากเลยฮะ คือตกไม่เป็นเม็ดนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนจะแบบปล่อยๆเป็นสายฝนลงมานะ
โรงทานนะครับ ที่ท่านมาออกร้านนะครับถ้ายังไงก็
เป็นปล่อยๆนะครับอากาศแบบนี้นี่
นำไปถวายพระคุณเจ้ากันนะครับ
อากาศแบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะเป็นหวัดง่ายนะครับผม
นะ เพราะว่า ได้
ตรงนี้เป็
เป็นสิริมงคลนะครับ
นโรงทานส้มตำนะครับผม
ท่านที่ออกโรงทานนะครับ
เป็นโรงทานส้มตำตอนนี้กำลัง เตรียม น่าจะใกล้เวลาที่จะ เปิดนะครับ แจกโรงทาน สร้างบารมีนะครับนะ โรงทานบารมีสร้างกุศลนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะปีนี้ที่
ถ้ายังไงก็
วัด
หลบอยู่ในร่มก่อนนะครับเพราะฝนมันตกนะครับ
ทับชุมพลนะครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมและนี่
นี่ก็รอเวลาที่จะ
ตรงนี้จะเป็นศาลานะ
วนรอบโบสถ์นะครับนะประมาณสัก10 โมงตอนนี้ก็
ตรงนี้เป็นศาลา
9:40 นาทีแล้วนะครับ
กองกฐินจะอยู่ด้านในนะครับผม
นะ ทุกท่านก็ทยอยมานะครับที่จะมาร่วมทอดกฐินวัดทับจุมพลของเรานะครับ
กองกฐินอยู่ข้างใน เนี่ยปีนี้งานกฐินนะครับที่วัดทับชุมพลนะครับ พอดีมาดูฟุตบอลนะครับผมนะฮะมา เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับผมนะครับเป็นบรรยากาศที่ วัดทับชุมพลนะครับวันนี้มีการจัดการแข่งขันฟุตซอลด้วยแล้วก็มี ทอดกฐินด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ในช่วงเช้าก็จะเป็นการ
ครับฮัลโหล ครับโรงทานนะครับ
มีการ เปิดโรงทานมหากุศลนะครับ ในช่วงเช้านะครับ
โรงทานนะครับท่านเอาไปถวายพระก่อนก็ได้นะครับ
มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแจกข้าวสารมีแจก น้ำดื่มนะครับขนมจีนน้ำยา นะฮะฝั่งนี้ฝั่งนี้มีลอดช่องสิงคโปร์ครับ ฝั่งนี้มีโรงทานลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับแล้วก็มีขนมครกโบราณนะครับผมนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูการทำขนมครกค
ครับ ท่านที่มาแล้วนะครับโรงทาน
ือแบบว่ามา ทำกันตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็แจกกันตรงนี้เลยครับทำกันแบบสดๆเลยนะฮะ นี่ครับเป็น ซุ้มโรงทาน ขนมครก <laughs> ครับนี่ครับผมนะเจ้าภาพนะครับขอบคุณครับ <laughs> นะฮะเป็นเจ้าภาพขนมครกนะครับ ครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่โอ้โหนะครับขอดูใกล้หน่อยนะครับผมโอ้ยขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมนะสำหรับทางด้านโรงทานก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นะฮะตรงนี้ครับ แล้วก็ยังมีหลายโรงทานนะฝั่งนี้เป็น ลอดช่องสิงคโปร์นะครับผมก็กำลังจะ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็คงจะเปิดแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ระหว่างที่ มีการจัดเตรียมอยู่นะครับตรงหน้าน่าจะเป็นขนมจีนน้ำยานะครับผม นะเป็นขนมจีนน้ำยา นะครับลอดช่องสิงคโปร์ นะฮะ พาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับผมนะฮะโรงทานมหากุศลนะครับที่วัดทับชุมพลนะฮะ วันนี้มีโรงทานนะครับนี่เป็นขนมครกครับเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยฮะนี่ฮะนี่ ดูครับ นะครับคือ ทำกันแบบใหม่ๆเลยนะครับผมนะฮะหยอดกันแบบใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็ในช่วงเช้านะฮะ9 โมงกว่าๆครับก่อนที่จะ10 โมง บรรยากาศโรงทานมหากุศลที่วัดทับชุมพลครับอันนี้เป็นอ๋อตรงนี้เจ้าภาพยังไม่มา ตัวนี้เป็น ขนมเบเกอรี่นะครับผมนี่ <laughs> นะครับขอหลบเข้าในก่อนฝนตก ดูขนม เบเกอรี่นะครับผมนะ
ก็ รอ นะครับรออยู่นะครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำส้มคั้นนะครับนี่น้ำส้มเกล็ดหิมะครับ วันนี้มีมาหลายเจ้าภาพนะฮะเจ้าภาพโรงทานมหากุศลนะครับผมมีขนมปังมี ตรงนี้เป็นซุ้ม โรงทานข้าวมันไก่นะครับผมนะเป็นซุ้มโรงทานข้าวมันไก่ ดีเจพายุ Channel นะครับพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับวันนี้โรงทานมหากุศลครับตรงนี้เป็นซุ้มผัดไทย กุ้งสดโบราณนะครับผมนะกำลังตั้งนะครับแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาซุ้มตรงนี้เป็น บรรยากาศที่บริเวณโรงทานนะครับ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไอศครีมนะครับนี่ มีไอศครีมนะครับ ตรงนี้มีแจกไอศครีม ตรงที่
เขาต่อยาวสองเนี่ย
เดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไข่และมาม่านี่ฮะ
นี่ไงอ๋อเออ กินกันนะล่ะ มันปีนกัน มันปลูกไปกงป้าย
นี่ครับผมนะฮะไข่และมาม่านะครับผมนี่ฮะตรง
อยู่ไม่ตรงกัน แม่มายืนมานี่
นี้กำลังมา อันนี้กำลังมาชาเขียว
เราจะเริ่มแจกประมาณ
นี่ฮะเจ้าภาพโรงทานนะครับ ไข่แล้วก็ มาม่านะครับผม
ลงก่อนนะครับ
นะฮะ
จะให้ เริ่มแจกนะครับเพราะว่า ทุกปีนะครับ เราแจกก่อนนะครับแล้วก็
ตรงนี้กำลังมาลงใหม่นะครับยังมีหลายโรงทานนะครับผมนะที่กำลังเดินทางมาแล้วก็ยังมาไม่ถึงก็มีนะครับผมนะแล้วก็ที่มาแล้วก็กำลังจัดเตรียมของกันอยู่นะครับนะก่อนที่จะ ได้แจกโรงทานมหากุศลกันในวันนี้นะครับผม วันนี้ดีเจพายุ Channel นะครับมีโอกาสได้พาทุกคนนะครับมาเดินเที่ยวชมกันนะฮะกับบรรยากาศงานบุญครับงานกฐิน ประจำปี 2568 ที่วัดทับชุมพลนะฮะจังหวัดนครสวรรค์ครับพาทุกคนมาเดินเล่นในวันที่ฝนตกค่อนข้างที่จะแบบว่าฝนพรำๆนะครับผมนะคือฝน ไม่เม็ดไม่ใหญ่นะครับทุกคนดูฮะ ฝนเม็ดไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าแบบเป็นฝนแบบปล่อยๆนะครับผม เนี่ยฝนแบบนี้นะครับเป็นหวัดได้ง่ายนะ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูโบสถ์ ตรงนี้น่าจะใช่โบสถ์นะ ที่วัดทับชุมพลนะครับผมก็ไม่เคยมาสักทีเพิ่งมาเป็น ครั้งแรกนะครับผมนะที่
ก
วัด็
นะครับ
แห่งนี้นะครับวัดทับชุมพลนะครับผมนะ
ในการ ทอดกฐินของทางวัดทับพลนะครับ
อ๋อใช่จริงๆฮะตัวนี้เป็นโบสถ์ฮะ
ในปีนี้
หน้าโบสถ์จะอยู่ฝั่งนู้น
นะฮะผู้ใหญ่มาพอดีเรา
นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งคน
เนี่ยฮะ
มาพอดี
สวยงาม
นะครับมา
วันนี้ฝนตกนะ ดูดิครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกโปรยปลายอยู่ลง
นะครับโรงทานแต่ละโรงทานนะครับถ้า
มาบ้างนะครับผมแต่ก็
นะครับจะ
ไม่ได้ตก
นำมาถวายพระนะครับ
ไม่ได้ตกเยอะเหมือนวันนี้นะวันนี้ก็ไม่ได้ตกแรงนะฮะแต่ว่าตกปล่อยๆแบบนี้ก็ตกนานนะฮะ
ให้นำขึ้นมา นะครับให้นำมาใส่ถ้วยแล้วก็ถวายบนศาลาเลยนะครับโรงทานแต่ละโรงทานครับ
น่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ เดี๋ยวฟุตซอลก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันในช่วงเวลา 9 โมงกว่าๆนะ
ถ้าใครจะทำบุญ นะถวายเพลพระนะครับก็
วันนี้ระหว่างที่รอ
ให้นำนะครับขึ้นมาใส่ถ้วยใส่จานบนศาลาการประเรียนได้เลย
ฟุตซอล นะครับรอทีม
นะครับ
รอทีมนะครับผมนะที่กำลังเดินทางเข้ามาทำการแข่งขันกันที่
ก็ ในปีนี้นะครับก็ เราได้เชิญท่านผู้ใหญ่รณทองชลาการนะครับมาเป็นประธาน
สนามฟุตซอลนะครับที่วัดทับชุมพลแห่งนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้พาทุกคนมาเดินเที่ยวชม
ทอดกฐินในปีนี้นะครับ
วัดนะครับวัดทับชุมพลนะฮะ
เพราะว่าปีนี้เราไม่มีเจ้าภาพหลักนะไม่มีเจ้าภาพหลักมานะครับเราก็
ที่นครสวรรค์นะครับนี่เป็น ประตูทางเข้าโบสถ์นะครับผมเป็นซุ้มทางเข้าโบสถ์ฮะสวยเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นกฐินสามัคคี
ผมก็เพิ่งจะ
นะครับ
มีโอกาสได้
แล้วก็พุ่มกฐินสามัคคีในปีนี้
มานะครับผมนะเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผม
นะครับก็สวยสดงดงามนะครับไม่แพ้ปีก่อนๆนะนะครับ
นี่รถอุ้ย ลื่น
ก็ประกาศกับโรงทานนะครับ
บริเวณ ด้านในอุโบสถครับ
โรงทานแต่ละโรงทานนะครับถ้าจะ
นี่ฮะ ด้านในอุโบสถ
นำอาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ที่เมฆะ
กว้างขวางครับเวลาบวชนาคก็นี่แหละครับ บนโบสถ์นี่ฮะตรงนั้นก็จะเป็น
นะครับให้นำมาใส่ถ้วยใส่จาน นะครับลงศาลาการประเรียนได้เลยนะครับ
ศาลาน่าจะเป็น ศาลาธรรมสังเวชนะครับ
ก็ขอประกาศรายชื่อผู้ร่วม
แล้วก็มี
ทำบุญโรงทานในปี 2568 นะครับ
เมนมีอยู่ฝั่ง โน้นเลยนะครับผม
ร้าน
นะ
ปั่นปังนะครับลูกหลานตาเทิมในกอง
อุโบสถของ วัดทับชุมพลฮะ
อยู่หนองกดนี่เองนะครับ ร้านข้าวเหนียวราบหมูนะครับ ของคุณครูหลุยเซนโยเซฟและคุณ ขนมเบเกอรี่ของคุณกำพลปานศิลาและครอบครัวนะครับ
โอ้โหทุกคนครับเมื่อกี้นี้เกือบล่วงครับออกจากโบสถ์ลื่น
น้ำพริกขนมจีน
นะฮะต้องเดินดีๆเลยนะครับผมนะเป็นพื้นปูนด้วยครับโอ้ยเนี่ยเมื่อกี้นี้หงายหลังเลย
ไม่ใช่แล้วเป็น สำเร็จชิ้น เป็นอะไรนะเป็นลูกชิ้นต้มหรือลูกชิ้นอะไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นใหม่แล้วมั้ง เดี๋ยวลูกผู้ใหญ่มาบอกด้วยนะครับ
ไป เดินมาดู
ก็นำโรงทานมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
โรงทานมหากุศลกันต่อครับวันนี้
ขนมปังของ
ก็รู้สึกว่าจะเปิดแล้วนะตรงนี้ครับผม
ครอบครัวคุณรอดที่ 6นะครับ
มีข้าวสารมีไข่มี
ขนมน้ำผลไม้น้ำชาของคุณจำรูนและครอบครัว ขนมก็ไม่รู้เป็นขนมอะไรผมก็เลยทำ
เนี่ย เป็น
รูปเป็นน้ำผลไม้และน้ำชามานะครับ
บรรยากาศ โรงทานมหากุศลนะครับ ตำบลหนองกดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ขนมปังสตรอเบอรี่นมสดปั่นของครอบครัวผู้จุรา
นี่คนเยอะเลยนะครับ
กุยช่ายของคุณน้ำฝนและครอบครัวนะครับเฉาก๊วยชากังราวของน้องเมย์กทมนะครับ แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะ ร้านวัชระชุบทองจิวเวลรี่นำมานะครับ ผัดไทยกุ้งสดโบราณบริษัทโชติกรพิบูลจำกัด นะตัวของโรงงานขยะบ้านพระจุพล โคราแพ็คนะครับของน้องใจ นะครับข้าวสารไข่ของคุณสุภัสสรและครอบครัว น้ำดื่มของคุณสมหมายพนมวาดนะครับ
เริ่มแจกแล้วนะครับเริ่มแจกแล้วฮะตอนนี้
ข้าวสารเบียร์นครสวรรค์และครอบครัว ข้าวมันไก่นะครับของรถเกี่ยวถ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาก็ติดต่อไก่ได้นะครับ
เริ่มแจกแล้วนะครับ เริ่มแจกแล้วฮะ นี่เป็นซุ้มลอดช่องเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะ
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ของคุณแมวและคุณน้องพลอย
ตอนนี้เริ่มแจกกันแล้วนะครับผม
นะครับ
อันนี้เขาก็ดู
คุณแมวคุณแมวเนี่ย
นะเป็น
เดี๋ยว
ระเบียบเรียบร้อยดีมากครับผมนะสำหรับโรงทานที่นี่นะครับผมนะก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ก็ คนก็เยอะนะครับผมนะแต่ว่ามีความระเบียบเรียบร้อยดีมากครับวันนี้ฮะ ขนม ตรงนี้เป็น ขนมครก เนี่ยมาดูกันตรงนี้จะเป็นขนมเบเกอรี่นะครับ ทำกันแบบว่าผลิตกันแบบสดใหม่ ได้เลยครับ <laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ เป็น ซุ้มโรงทานนะครับเบเกอรี่นะฮะ ก็คือแบบ ทำกันแบบใหม่ๆแล้วก็ แจกกันเลยนะครับผม
พอนะครับ น้ำหนมครกของ
ตรงนี้มา กำลังเจ้าภาพกำลังมาอีกหลายเจ้าภาพเลยนะครับผม นี่ฮะ
เรื่องก็เป็น
เนี่ยดูเขาหยอดเขาทำแบบ
ส้มตำรสเด็ด
เบเกอรี่นะครับผม
กินน้ำ
เค้กทำสดใหม่จากเตา
สุดเลย
จ้าหยิบเลยจ้ะ ช้อนอยู่ไหนอะพี่เอามาช้อนมา ได้ เอาน้ำอะไรอ่ะ เอาสตรอเบอรี่หรือเอาอะไร ก็เอาวางไว้เลยพี่อาร์ชาเขียววางไว้ตรงนี้
นี่ครับ ตรงนี้เป็น ซุ้มโรงทานข้าวมันไก่นะครับผมไม่ใช่มีแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ยังมี เป็นยำด้วยนะครับผม
อยู่ที่
เป็นซุ้มอาหารการกินครับผมนี่ตรงนี้ฮะ
ปทุมธานีนะครับ แล้วก็
เป็นยำ
ถึงมะนาวนะครับแล้วก็เป็นไทย กับที่ผมนะครับ
<laughs>
ทอด ทอดก็ทอดกันนะครับ ก็
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะฮะนี่ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ โรงทานมหากุศลนะฮะที่วัดทับชุมพลนะครับวันนี้ครับผม มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนะในวันนี้ครับ ฝนตก อากาศนี่ฝนยังตกอยู่เลยนะครับผมนะตรงนี้โรงทานกุ้ยช่ายมาแล้วครับตอนนี้ฮะกำลังตั้งร้าน เฮ้ยผมเหลือบมาเห็นโรงทานตรงนี้เขาแจกอะไรฮะ น้องตรงนี้เขาแจกอะไรตรงนี้เขาแจกอะไร เป็นกระเป๋าสตางค์อะไรแบบนี้เหรอ นี่ครับนะทุกคนครับตรงนี้มีแจกแบบว่าไม่ใช่ของกินนะครับแต่ว่าเป็น แจกกระเป๋าฮะเป็น เนี่ยฮะดูครับผม นี่นะครับเป็นกระเป๋าใส่สตางค์กระเป๋าใส่ของนะครับผมนะฮะนี่ฮะ เนี่ยตรงนี้รอแจกอยู่แล้วครับผม เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจครับเนี่ยเป็นของใช้นะครับไม่ใช่ของกินนะฮะแต่ว่าโซนนี้เป็นของใช้ฮะ
ก็ เป็นสายนะครับทางวัดพระพลแล้วนะครับ เดี๋ยว
อ๋อโรงทานจะเริ่มแจกในช่วง 10 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง นะอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็ให้ทาง เจ้าภาพโรงทานนะครับผมนะได้จัดเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะก็ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับผมในช่วงนี้ครับ เนี่ยทุกคนก็กำลังเริ่มมาคึกคักกันนะครับวันนี้ฮะกับบรรยากาศวันนี้ที่
จาก เนื่องจากฝนตก นะครับเดี๋ยวเราจะนำชุดกฐินนะครับ
วัดทับชุมพลครับผมนี่ฮะ ฝนตก
แล้วก็ผ้ากฐินเนี่ยไปวนในพระอุโบสถ
เห็นไหมฮะแบบปล่อยๆกันเลยนะครับผมนะปล่อยๆ
ทางพระอุโบสถของเราก็ กว้างขวางใหญ่โตพอสมควร พร้อมที่จะนำไปวนได้
เดี๋ยวฮะ
นะครับ
บรรยากาศเช้านี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศโรงทานมหากุศลก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะพาทุกคนไป เดินเที่ยวชมที่บริเวณสนามการแข่งขันฟุตซอลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงระหว่างรอนักกีฬานะครับที่กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับก่อนที่จะลงทำการแข่งขันกันที่ สนามการแข่งขันนะครับฟุตซอล กับรายการ การแข่งขันฟุตซอลนะครับวันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด2วันนะครับผมนะเมื่อวานนี้ก็ แข่งไป1วันแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น รอบ16ทีมนะครับนะรอบเข้าชิงวันนี้ครับผม นะก็จะมีการจัดการแข่งขันแบบนี้น่าจะทุกปีนะครับผมนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสมาเป็นครั้งแรกนะครับผมนะก็ยังไม่เคยมาด้วยนะครับนะที่วัดทับชุมพลแห่งนี้นะครับผมนะพอดีว่า มีโอกาสนะครับได้ มาเที่ยวงานด้วยก็เลยแบบนะพอดีเห็นว่าทางวัดเขา มีการ จัดทอดกฐินนะครับแล้วก็ในช่วงเช้าก็จะมี ในช่วงของ การสร้างทานบารมีนะครับโรงทานมหากุศล นะครับก็เลย เก็บภาพมาฝากกันนะครับผมนี่ก็รู้สึกว่าจะมีโรงทานมาเพิ่มเติมนะครับผมนะตรงนี้จะมี พี่น้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นการแจก ข้าวสารนะฮะ เนี่ยนะครับผมตอนนี้ข้าวสารมาลงแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะครับผมตอนนี้มีพี่น้องให้ความสนใจเยอะนะครับผมเพราะว่าเป็นการอ๋อเป็นข้าวสารนะฮะ นี่ครับ เป็นข้าวสารเป็นข้าวสารถุง นะครับข้าวสารถุงนะครับน่าจะแจกพร้อมกันนะครับในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆนิดๆนะครับผมนะ นี่ครับตรงนี้เป็น ส้มตำฮะนี่ มาดูโซนส้มตำกันนิดนึงนะครับนี่แม่ค้าก็คือตำกันแบบครกต่อครกกันเลยทีเดียวครับผม
หยิบได้เลยค่ะ
ตรงนี้แจกแล้วนะครับผม นี่ส้มตำ <laughs> นะครับดูหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับผมอันนี้ปลาร้าทำเองใช่ไหมใช่ไหม
ปลาร้าทำเองค่ะ
อ๋อครับผมนี่ฮะ ส้มตำรสเด็ดนะครับผม
อันนี้ต้มมาแล้วเรียบร้อย
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมนะสำหรับทางด้าน เจ้าภาพส้มตำนะครับผมวันนี้ฮะ นี่ครับ ไม่ใช่แค่มีส้มตำอย่างเดียวนะครับผมนะก็ยังมีพวก
มีลาบด้วยนะคะ
มีลาบด้วยเนาะครับผม
มีลาบปลาดุกแล้วก็ลาบหมูค่ะ
มีลาบปลาดุกแล้วก็ลาบหมูด้วยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมนะฮะตอนนี้ก็ ทางด้าน ทีมงานเจ้าภาพนะครับผมนะได้ทำการ เป็นการแจกนะครับผมนะโรงทานมหากุศลครับ ตอนนี้ส้มตำแจกแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทางด้านเฉาก๊วยชากลางลาวก็คงจะ 10 โมงนะน่าจะช่วงเวลาประมาณ 10 โมงนะครับผมนี่
นะครับ
เดี๋ยวรอกันอยู่นะครับตรงนี้
นะ
แล้วก็ยังมีโซนนู้นนะฮะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับเป็นผัดไทยกุ้งสดแล้วก็มีโซน
เจ้าภาพนะครับที่ พุ่งกฐิน ให้
ขนมปัง
นะครับนายกที่เป็นนายกด้วยนะครับ
นะ แล้วก็ยังมีเป็น
มอบพระอุโบสถ
น้ำดื่มด้วยนะครับเป็นเครื่องดื่มด้วยครับนี่
นะครับ อาราธนาพุ่มกฐินมานะครับ
มีเครื่องดื่มด้วยนะครับ
ให้มายก
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะฮะเป็นข้าวเหนียวลาบนี่
พุ่มกฐินนะครับของเรานะครับ
นะครับเริ่มเสิร์ฟกันแล้วครับตอนนี้ฮะ
ไปที่พระอุโบสถนะครับเราจะวน
มีขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานเหรอ
รอบ ในพระอุโบสถนะครับ
ส้มตำนะคะ
วันนี้เริ่มเลยนะครับ
ส้มตำได้นะคะ ส้มตำคนแก่ฟันไม่ดีอ๋อ
เจ้าภาพนะครับที่นำพุ่มกฐิน นะครับ แล้วก็ผ้าไตรนะครับ ผ้าไตรนะครับของคุณ นะคุณชนทิชาหิริโอนะเป็นการครองนะครับ คุณศรีจันทร์เข้มนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ของคุณลุงก็หมดแล้วมอบให้
โอ้นะฮะ
คุณแม่บุญทอด
นะครับเจ้าภาพบอกว่าเรียกเดี๋ยวให้
นะครับ คุณพัชรีวางน้อยนะครับ
ดีเจพายุชิม
เฉพาะ ถ้าถึงไปได้น้องเมย์ต้องเอา ตรงนั้นไปเหรอ
นี่ฮะ ส้มตำ
นั่นน่ะ
ดูน่ากินมากนะครับผมนะส้มตำแล้วก็มี ลาบนะครับแล้วก็มี ลาบปลาลาบหมูนะครับผมนะแล้วก็มีนี่ครับมีน้ำดื่มให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับผม น้ำดื่มด้วย
เอาวางไว้ก็ได้นะครับ ถ้าฝนตกมานะครับ น้องเมย์เอาพุ่มของเราไปวนผมนะครับ นะครับเป็นน้อย ดนตรีแห่นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เป็น ช่วงไว้อะไรของ
ส่วนนี้จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับนี่ส่วนนี้ลูกชิ้นทอดครับผมเดี๋ยวไปดูนิดนึงนี่ครับผมเขาทำเป็นถุงไว้เลยนะครับผมทำเป็นถุงเลย
เราอยู่ในช่วง
แล้วก็มี น้ำดื่มด้วยนะ
นะครับ ถึงได้
ตัวนี้จะเป็นขนมปังนะครับ มีขนมปังมีชาเขียว นี่คือชาเขียวก็มีแบบ เป็นถังใหญ่มาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เปิดเสิร์ฟกันได้เลยฮะนี่ ชาเขียวชาไทยนะครับผม นะฮะ คือแบบเป็นถังใหญ่แบบนี้มาเลยนะครับผมนะแล้วก็ ตักน้ำแข็งแล้วก็กดชาเขียว นะฮะพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผมตรงนี้
ก็ของ
มี3รสชาตินะครับ3รสชาตินะ
ท่านผู้มีเกียรติ ถือไปด้วยก็ได้นะครับถือไปด้วยก็ได้
นะฮะมีชาเขียวชาไทย นะครับเห็น โรงทานมหากุศลแบบนี้ก็รู้สึกชื่นใจนะครับผมนะฮะก็รู้สึก นี่ตรงนี้เป็น ข้าวมันไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นมาม่ากับไข่ก็อีกสักครู่นึงก็คงจะ ได้เริ่มแจกแล้วนะครับผมนะก็จะมีเป็นบางโรงทานนะครับที่เริ่มแจกกันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็
ไปที่
ผมจะ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวพาทุกคนนะครับเดินไปชมบรรยากาศนะครับผมนะฮะในการแข่งขัน ฟุตซอลนะครับผมนะในช่วงเช้ากันนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะว่าทีมนักกีฬาเนี่ยมากันแล้วหรือยังนะครับผมนะ